สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาชมกันไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ก็
ให้ให้เบิ่งเจ้าเจ้า
อยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
ห้าแปดนี่ล่ะ
พอดีคนที่ทำงานอยู่ที่นี่เห็นครับผม ครับใช้โปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม
มามาเอามาเอา
อยู่ใส่ละแม่
เขียวอยู่เขียวเขาเห็นเท่าเขาเห็นของดีแล้ว
อืมคนมาให้แต่
เอาแม่นอีหลี
เดี๋ยวเบิ่งหน่อยเบิ่งเดี๋ยว
แม่นอีหลี
นี่
ได้ครับพ่อ
นี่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 
แปด
งามงาม
โอ้แปดห้า
เขาเบิ่งพี่เขาพี่เด็ดเห็นว่าแปดห้า
แปดห้าห้าหาที่สองกับมีหาตัวที่สองต่อกัน
เบิดมาเรื่องผมก็เห็นแบบเนี้ย
โอ้นี่เลขงามแปด
คือไปเห็นทางนี้
แปดชัดดีดีนี่แปดครับผม เอฟ ซี ทุกท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับครับพอเป็นแนวทางครับผมพอเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมสาธุ
ว่า
เหยียบมันว่า
คนมาให้โชคเนาะ
ไม่โชค
โอ้ยหาแปด
พี่ได้ตังค์ทุกเงาทุกตัง
เดี๋ยวนี้ตา
หาสองตัวได้พ่อแปดห้าห้า
แปดห้า
แปดห้าห้า
อ๋อแปดห้าห้าตรงกับผมได้ช่วงไอ้นี่ได้ได้หาหาไหมครับ
แก่งว่าเอา
ครับแกล้งครับ
โอ้ย
ห้าห้า
ตำ
ห้าห้าแปด
เอาขึ้นมา
หรือแปดห้าห้า
ห้าจังเลยหน่อย
แปดกับสามก็ตัวเดียวกันเนาะครับพ่อ
อยู่ซื่อเอาเขาพี่เขาพี่เห็นบ่
ครับผมชัดดีครับ
โอ้ก็พอก็เห็นนี่แหละอยู่นี่
ชัด เนี่ยนี่ตัวนี้
ขึ้นไปทั้งนี้แกงกว่าทั้งฝุ่น
อ่าเพิ่นก็ให้โชคแล้วครับผม
โอ้ยโชคคัก
ให้โชคคนที่มาเฮ็ดงานอยู่นี่ครับ มาบูรณะหรือมาหรือว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ หรือขุมทรัพย์พญานาคครับผมเพิ่นมาให้โชคแล้วครับ ครับผม งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ